สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตำกุ้งสดกันนะคะ อันนี้คือวัตถุดิบค่ะ คือมะละกอ มาเริ่มตำกันเลยนะคะ เริ่มแรกใส่พริกกับกระเทียม ตำให้เข้ากันก่อนนะคะ ตำให้ละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปใส่เครื่องปรุงกันค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ ก็ใส่มะละกอนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอยค่ะ แล้วก็ตำเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมาก เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ